ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่ดีน
หืมใครอะครับ
พามเหรอ
หืมเดล มีอะไรเหรอ
ไม่มีไรคือพี่ดีนไม่ได้กลับบ้านแต่ว่าถ้าพี่ดีนอยู่กับพามเราก็สบายใจ งั้นตามสบายเลยนะ
ฮัลโหลเดล
งั้นฝากบอกพี่ดีนด้วยว่าถ้าจะค้างต่อก็โทรบอกหน่อย ไม่กลัวแล้วนะ
เดลเดลเดลอย่าพึ่งเดล
พี่ดอน
พี่ดีน พี่ดีนครับ พี่ดีนพี่ดีน พี่ดีน
ครับ
ทีนั้นมันโทรศัพท์ของผมนะครับ
<coughs> อ่า ได้ บ่าย 3 โมงนะ ได้งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง ผากาฝากด้วยแล้วกันนะ อืม
พี่ดีนห้ามดู
จะปิดตาพี่ทำไมล่ะครับ
พี่ดีนเห็นหรือเปล่าอ่ะ ทำไมพี่ดีนนิสัยแบบนี้เนี่ย
มะนาวโทรมาบอกว่าบ่าย 3นี้มีนัดติวสอบที่บ้านเพื่อน ยังไงเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ ขากลับเนี่ย ทีมอาจจะมาส่ง
ผมมีรถ
พี่อยากไปส่ง
พี่ดีนรับโทรศัพท์แบบนี้มะนาวไม่ตกใจแย่ครับ
ก็เกียร์ใส่พี่จะเต็มหูเลย
โอ้
ไหน แสบตาอยู่ไหม ตายังแดงอยู่เลย
ไม่แล้วครับ คราวนี้ฝันดี ถึงแม้มันจะรู้สึกวงๆในอกไปหน่อย แล้วผมก็ได้ยินเพลง เหมือนเป็นเพลงที่แม่เคยเปิดให้ฟัง
พี่ว่าพาไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน แต่พี่ไปอาบน้ำต่อ
โอเคครับ ไปเดี๋ยว <laughs>
แล้วรูปพังหน้าจอเปลี่ยนได้แล้วนะ ไม่ต้องชะลูดแอบถ่ายแล้ว